เพชรพารวยสวัสดีครับผม มื้อนี้สิมา ตามแนวทาง รัฐบาลไทยของเซียนกรุงเทพ งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 เพิ่นส่งมาให้ ใหม่ๆสดๆร้อนๆยังพันได้พ่ออ่านหานะหาวิเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้แอดกะสิลงให้ FC ทางช่องได้เบิ่งไปนำกันได้พิจารณาไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เพิ่นให้มา เพิ่นจัดให้มาตารางเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาตารางตอนนี้ก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะพี่น้องออกมาธุระทางนอก วันที่16 เมษา67เซียนกรุงเทพ เดี๋ยวได้พี่น้องได้เบิ่งกัน รัฐบาลไทยเซียนกรุงเทพ เซียนกรุงเทพรัฐบาลไทย ต้องเขียนเนาะพี่น้องบ่เขียนบ่ได้ เพราะว่า ของเซียนกรุงเทพนี่มีเทั้งลาวพัฒนามีเทั้งรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนกรุงเทพ อดสาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่งามก็เลย ตัวหนังสือบ่งามก็อุตส่าห์เบิ่งเอา ขอแต่ว่าตัวเลขเบิ่งออก ตัวเลขก็เพื่อเบิ่งออกอยู่ คือเซียนกรุงเทพนี่ให้ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องล่างอย่างเดียว วิ่ง วิ่ง วิ่งล่าง 5 5 5กับ6วิ่งล่าง5กับ6บ่มีตัวเน้นนะพี่น้องบ่มีตัวเน้น5กับ6บ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่น มาเบิ่งเลขจิตเลขวิ่นของเพิ่น เลข โอ้สิบ่สุดกระดาษบ่ เลขวิ่นมี4 5 6 7 8 9เลขวิ่น ขั้นจับคู่มากก็ได้เก้าคู่ เก้าคู่สุดเต็มนี่เก้าคู่ เขียนผิดล่ะ ของเพิ่นมันเป็น47 เขียนผิด 47 48 49 57 58 59 บ่ตรงกันมาได้เด้อพี่น้อง หลัก6ก็6หลัก6ก็67 67 68 69อันนี้คือชุดเต็มได้พี่น้องได้ชุดเต็ม ล่างอย่างเดียว ส่วนตัวเน้น เพิ่นเน้นให้ ฟันธงเน้นล่าง 58 58 59ตัวเน้น 68 69คือเน้น4คู่4คู่นี่ คือล่างอย่างเดียวนะพี่น้องชุดเต็มก็คือ9คู่9หางนี่ชุดเต็มนี่9คู่ ชุดเต็มที่มี9คู่ ขีดว่าซื้อบ่ตรงบ่ถนัด เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับได้แอดขีดทวน วันที่16เมษายน 2567เซียนกรุงเทพรัฐบาลไทย เป็นหยังจังว่าเขียนรัฐบาลไทยเพราะว่าเซียนกรุงเทพเพิ่นมีลาวพัฒนาพร้อมเนาะพี่น้อง วิ่งล่าง5กับ6บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ5กับ6แต่จับคู่เพิ่นเน้นให้อยู่ส่วนเลขติดเลขวิ่นนี่ก็4 5 6 7 8 9ส่วนจับคู่เนี่ยก็ชุดเต็มคือ9คู่9หาง47 48 49 57 58 59 67 68 69เน้น 58 59 68 69เน้น4คู่4หาง ล่างอย่างเดียวนะพี่น้องล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวไหนก็ไปหาจับสลากกินแบ่งกัน เอาขอบบุญขอบคุณเสี่ยงเทพไปเลยครับผม ขอให้พี่น้องเข้าโชคหมานเฮงๆปังๆกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม